สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง jk ยินดีต้อนรับทุกท่าน กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ
ZX นะคะ คันนี้เป็นรถยนต์ปี ศูนย์หก ค่ะทุกท่าน เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า VTEC เกียร์ออโต้นะคะ ภาษีพรบปี หกหก ค่ะ เครื่องเกียร์สมบูรณ์ดีขับขี่ปกติช่วงล่างแน่นค่ะ พร้อมใช้นะคะ เล่มเอกสารพร้อมโอนค่ะ ไปตามสภาพเลยนะคะ สีมีตำหนิบ้างบางจุดบางที่นะคะ อย่างเช่นสเกิร์ตหลังเป็นต้นนะคะ ภายในค่ะเบาะหนังนะคะ เกียร์ออโต้ตัดกับลายไม้ค่ะ พวงมาลัยเป็น power กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้าค่ะ ราคา ห้าหมื่นแปดพัน บาทนะคะ ราคานี้ไปตามสภาพเลยนะคะ สามารถนำไปใช้นำไปวิ่งกันได้ค่ะทุกท่าน กันแดดกันฝนกันลมกันได้สบายนะคะ สภาพตามในรูปนี้ค่ะ สนใจเน้นโทรนะคะ และควรเดินทางไปดูด้วยตนเองค่ะ เพื่อจะได้ทดลองขับ พร้อมตรวจสอบเอกสารต่างๆให้ชัดเจนก่อนตัดสินใจนะคะ ในวันนี้ขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ